สวัสดีครับผมพรานหมีนะครับพบพ้อกันคือเก่านะครับกับ มุมใหม่นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ กระท่อมของพรานหมีนะครับ ชมเองนะครับแล้วก็คุณไอแบ็กแพ็คกระเป๋าหนีเมียมา
ครับ
นะฮะ
ไม่มีเมีย
<laughs> ส่วนคุณแลนนี่ชอบหนีเมียเข้าป่าก็อยู่ข้างบนนะฮะ
นี่กระท่อมของผมนะครับคืนนี้นะ
<laughs>
หอมมากเลย
ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้เราก็จะแคมปิ้งกันที่นี่นะครับผมตอนเย็นผมก็จะพาทุกคนไป จับกบจับเขียดนะครับตรงบริเวณ ทุ่งนา ละแวกนี้นะครับผม
นางพญาเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสมุนตัวนี้นะ
ผลึก
นี่นางพญาตัวนี้ไงนี่
อ๋อ
ไว้ไปทอดพันหมี
เขายำมันโต๊ดเนี่ยนะ
มันบดตอด
โอ้โห
นี่เอาไปทอดนี่เซฟไปนี่นะ
ยำบ้างหน่อย
บอกว่ามันต้องซุกก่อนมันสิคันคอ
อ๋อ
มันกัดคองานเข้า เดี๋ยวรอให้แมลงหมดก่อนเดี๋ยวเราก็ไปหา อยู่หากินแถวทุ่งนาแหละวันนี้พ่อก็ลืมเอาอันนั้นใส่ซัดมาว่ะ ไฟเขาถึงมัดล้างเขาลืม
ไปครับผมไปหาก้านเขียดดีกว่า แล้วก็ น่าจะมี จีนายด้วยนะครับเขียดคุณแอร์แบ็กก้านจีนาย เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน เหมือนผมได้ยินเสียงจีนายนะครับจีนายหรือจิ้งหรีดดำนะครับ โอ้โห ตกใจวัวครับผม ไม่รู้ว่าวัวใครนะครับนี่ เลี้ยงอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ ได้หนึ่งตัวแล้วครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าจีนายดำนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในรูนะครับไม่ออกมาเลย นี่ครับผมอีกหนึ่งตัว ชืบ ได้สองแล้วนะครับ ได้สองแล้วแล้วก็ ไปหาอีกนะครับผม ก็อยู่ตามบริเวณคันไร่คันนานะครับ มันก็จะมีเสียงร้องออกมาเราก็จะตามเสียงร้องไปนะครับบางทีเราก็ส่องสว่างไปปุ๊บมันก็จะเห็นเลยนะครับผม
อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมก็รอจังหวะที่มันร้องนะครับ ผมก็จะจับเอานี้ได้3ตัวแล้วครับผม นี่ แมลงอันนี้ก็บินมานะครับนี่ ผมกลัวมันตอดนะครับนี่ แต่คุณละนี่บอกว่ามันไม่ได้ตอดนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ตัวนี้ยานบ่ทันอยู่นี่ ยานมันรีบเข้าหูเลยนะตัวนี้ ฮานแม่นอีหลี เอาเฮาบ่ทัน เขียดน้อย
เดี๋ยวเขียดน้อยมีแต่บริเก็บ ไม่มีอะไรใส่
เสียงมันอีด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 อยู่นะนี่เป็นตามี่อยู่นะนี่นี่นี่ตัวนั้นก็ได้นี่ มันต้องหาเฮบ่เข้าเกลือก็บ่ได้ปึ๊บโหลดพระป่านจิโร่
ครับผมตอนนี้ก็
โซโนเขียนหน้าเจ้านะ
ไม่มี
<laughs> โอ้โห
คุณไอแม็กกับพันหมีวะ
โอ้กระปูก็เอา กระปูเขาก็เอานะครับอย่างโหด
ฮะได้กับปูน้ำบ่
ใช่ครับกระปูก็เอา
ผมจะไม่แบ่งให้พวกคุณกิน
ฮะ
เพราะมันหายากมาก
เออใช่ฟู
อ๋อคุณ
นี่เจอตัวนึง
ของผมก็มี
เอาใช่ไหมนี่
แกะบ่ได้หรอมือเฮานี่
เอาเนี่ย
นี่
เอา
นี่นี่
ฝากกล้องผมหน่อยตัวนึง
เอาจีนายอ้อซะก่อนนี่อะ
โอ้โหคุณไอแม็ก ได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวบนมือถือจะมี <laughs> โอ้โหเขาได้ปูเลย ป้าโถคุณไอแม็กมาตั้งแต่เว้นนะครับผม
ฝากกล้องหน่อย
ผมก็คาอัน
จีนายนี่
อะไร
จีนาย
แต่ให้เบิ่งใกล้ๆเนี่ย โอ้โหเขาได้ทั้งเขียด ได้ทั้งปู แมงจีนายมีบ่อ๋อแมงจีนายในขวด
บ่รอแต่หากินหมานได้เพิ่นว่า
ป้าโถ
อันนี้มันที่บินไปนี่
บรอแต่หากินมัน
พอเอาเมียแล้วคุณไอแม็กนี่
ไม่มีใครเอาครับ
บ่แม่นมีแล้วซะบ่
ไม่มีครับ
ผมย่านว่ามีอยู่แล้วนี่
ป้า หาอยู่หากินหมานเกินนะครับ
โอ้ย
นั่นมีอีกตัวหนึ่งนั่นไปใส่ละนี่
โอ
กิน้ไหม
เอ้ยปกติเขากินนะนี่แมงนี่นะ
กินได้เอาไปทอดกินอร่อย
เฮ้ยเอ้ยอย่าเยิงไฟเฮ้ยเอาไฟหน่อย
เนื้อเยอะ
โอ้มันกินได้นะนี่แมงป่องเลย
กินได้กินได้
โอ้โหเป็นตาย่านแท้
แซ่บนะเห็นเขากินอยู่นะ
โอ้ยยามกลางคืนบ่เสื้อเกิบเป็นเกือบแตะเป็นตาย่านนี่เอาลองเบิ่งหน่อยเอาตีนเกิบเบิ่งหน่อยโอ้
ไป
กลาง
พออยู่พอกินหรือเปล่า
ค่อนข้างอันตรายนะครับนี่ถ้าเป็นกลางคืนนี่
พอกินได้มั้ยนี่
ป้าหิวข้าวแล้วได้นี่
ปูก็ได้สี่
อันนี้มีปูนามีปูนามีเขียด
ห้าตัวแล้วนี่ ไปพอเลยมั้ยนี่
เขียดอีโม่ผมอันนี้เขียดโม่
ปูนาปูนี่อีปิ
อันนี้จิ้งหรีดครับ
มีจิ้งหรีดนำโอ้โหได้การนะครับคุณไอแม็ก นะครับผม
บ่หล่อนะครับแต่หากินมาน
แมน บรอได้หากินมานะผม
นี่ก็ หาบริเวณนี้เนาะ คุณไปซื้อมาหรือเปล่าคุณแม็ก
<laughs>
บอกครับหาแถวนี้แหละครับ
ผมเริ่มสงสัยแล้วดิ คุณคือกินหากินหมาดเนี่ยเลยเนี่ย
หรือออกแสงหรือเปล่าครับผม
ผมก็นึกว่าเขาไป ขอซื้อกับชาวบ้านนะครับ
นู่น
ผมจะเฝ้ามากโหดไหมพอปกติผมสิกินก่อนจะเครื่องหนึ่ง <laughs> ที่เหลือต้องเจ้า
ชาวบ้านกันหาคือเดียวได้ผู้ทั้งเตอผู้
แปลกอะไร ไปเดี๋ยว เก็บขึ้นไปจนถึง กระท่อมของพรานหมีเนาะ เราก็จะทำเมนูครับผมทีนี้
เมนู
ผมก็คาจะปวดฟันนะครับโอ้ไม่มีอารมณ์เลย
เราจะกินอาหารเท่าที่มีครับหาอะไรได้ก็เอานะครับ
มันเจ็บแข้วผมนะ
นี่อันนี้จิ้งหรีด
อ๋ออันนี้แมงจีนายเดี๋ยวนะ บ้านผมจะเรียกว่า แมงจีนายนะครับผมที่อื่นอาจจะเรียกว่าจิ้งหรีด
แต่บ้านเฮาก็เอิ้นจีน่ายคือเดียวได้
บ้านผมเรียกว่าแมงจีนายผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเรียกว่าแมงจีนายหรือยังไง ขนาดที่โป่งยังเรียกว่าจีล้อเนาะ <laughs> นี่ โอ้ผมก็ตาดีนะผมนี่อันนี้ตัวเถิกเนี่ย
นี่
มันมีอย่างคือว่าเอิ้นตัวเถิก
ไม่ ตัวเถิกก็คือตัวผู้บอเบิ่งปีกมันนะปีกมันสีอัน อะไรวะเหลืองๆ
อ๋อ
ถ้าตัวเมียสีปีกมันจะเรียบๆตัวผู้ปีกมันจะยึกยัก
แต่ แต่บ้านผมมีสองอย่างเนี่ยมันเป็นสีดำกับสีแดงเขาเลยเอิ้นอันจีน่ายดำกับจีน่ายแดง
บอมันเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
อ๋อ
ว่าพรานหมีเนี่ยไม่เคยหากินเนาะ <laughs> มาถามผมไทยมาไกลแล้วนี่พรานหมีบอกว่ามากาทุกวันโอ้บอกคือ
ต้อง เปลี่ยนตำแหน่งนะเป็นพานเอแล้ว นี่อันนี้เป็นเขียดตัวเล็กนี่เขียดน้อยนี่
เขียดน้อยเพราะถ้ามันมีเยอะน่ะพอเอาอยู่นี่นะ
มันจริงๆมันเยอะอยู่แต่ผมไม่มีอะไรใส่ผมก็เลยไม่ได้เก็บ
นี่เขียดน้อยนี่
เขียดน้อยกับเขียดน้อย
ไม่มันต้องได้เยอะๆเขียดน้อยนะ
โอ้บ่ได้บ่ได้
สองสามตัวมันไม่พอกิน
บ่ได้
ต้องได้เยอะๆ
จริงๆมันมีเยอะอยู่นะ
ป้าหิวข้าวหิวข้าว
เราก็ต้องใช้สายตานะครับผม ในการหานะครับ ก็ไม่หาง่ายนะครับ ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญนะครับผม ผมนี้เคยหาตั้งแต่สมัย อายุป.5 ป.6 ประมาณนี้หาอยู่หากิน
อืม
เร็วคุณจะเล่นมุกอายุวันโนสุขังพลัง
โอ้อันนั้นพระนะครับ <laughs> ไปผมหิวข้าวเลย2 ทุ่มแล้วนี่
ป๊าดหรือว่าสิลงไปการน้ำข้าเจ้าบ่ผู้
โอ้ย
ว่าแม่นอัน
ชาวบ้านนะผมฝั่งนู้นเยอะมาก
สันเสยเหยียบเนาะ
แมงจีนาย
เขียดน้อยลายเยอะนี่
นี่น้อยตะมุตะมิ
ไม้ประพันธ์นี้
หมานอยู่ได้นี่ นี่น้อยอันนี้นะ
โอ้ วิญญาณเคียสบ้านผมเรียกตัวน้อยโพด
แต่บ่เอาดอกปล่อยมัน ไปรถบละ
น้อยตั้งหลาย ตัวเมียพันหมี
แม่นบ่
ครับตัวเมียมันจะเป็น
อ๋อ
ปีกสีเรียบๆนี่ เอาไปเลี้ยงได้เนี่ยเอาไปเลี้ยงก็ได้ที่เขา
สีดำ อ๋อตัวนี้เอาไปเลี้ยง
แม่ที่เขาไปเลี้ยงนะอันนี้แหละ
อ๋อ อันนี้เอาไปกิน
อันนี้เราเอาไปกินนะครับไม่ได้ไปเลี้ยง <laughs> ผมขี้ค้านดูแลมันนะ ไปเดี๋ยวหาให้พอทำกับข้าวก่อน
อันนั้นเขาก้านแม่งขนุนผมได้
โอ้โหนี่ครับเขียดน้อยนี่ โอ้โหน้อยจริงๆนะครับนี่ สมชื่อเขียดน้อยนะครับ ผม อันนี้จะเป็นลูกเขียดนานะครับนี่ จะเป็นตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็เอาแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวเล็กก็เลยจะปล่อยมันนะครับนี่ เขียดนาน้อยเขียดจีนาน้อยเอาไปไป โอ้โห วัวร้องเรียกหาเจ้าของนะครับเจ้าของไม่มาเอาสักที
สายตาดี
ไม่อย่างนะ
ครับต้องมีประสบการณ์ด้วย
จีนาย
จีนายจ้า <coughs> เขาพา แมงหลาย
เก็บจีนายแบบคุณแม่ใช่ไหม
ใช่พรานหมี คุณได้จากตัวนี่
โอ้ผมหมานอยู่แล้ว
เขาเอาเขียดนะผม ไม่รู้เขาเอาเขียดจากไหนเพราะว่าไปซื้อเอากับชาวบ้านแน่นอนนี่
โอ้คุณเร็วจวดแท้
โอ้โห
พอระดับผมแล้วผมแนมแสงตาเขียดนะ
ก็แบ่งหน้าที่ครับผมพรานหมีก้านเขียดนะครับ ส่วนผมก็ก้านแมงจีนายครับผม
ผมยังไม่ได้พักเลยนะผมมาจากก้านอึ่งเมื่อวานนี่
ผมได้ประมาณ10 กว่าตัว
โอ้โหเจอแล้วครับผมหนึ่งตัวจีนายดำจีนายอัน คุณอันนี่ว่าเป็นตัวเมีย นี่ ตัวแม่บ่นี่
ปีมัน
ปีมันวะมีปีนะ
ปีมันเล็บๆมาตัวนี้
ปีกับปีแล้วเอา
วันนี้อุปกรณ์เราก็ไม่มีนะครับใส่ถุง <laughs> เพราะว่าไม่ได้เตรียมพร้อมมาครับผม ไม่รู้ว่าพรานหมีจะพามาหาอยู่หากินนะครับ
โอ้โห
นึกว่าจะไปหาแถวร้านค้านะครับโอ้โห
ไม่มีครับระดับผมแล้วต้องหากินอย่างเดียวนะฮะ
วันนี้ผมก็กะว่าจะมานอนพักผ่อนตอนเช้าก็จะขึ้นไปดู ประเพณีโบราณ
เกือบเหยียบเกือบเหยียบเอ้ยไปไหนละ
แม่งเหรอ
จีนายหัน หัน หัน
ตัวน้อยนะ
บ้านี่หันไปแล้ว
ไว้เป็นไงนี่นะ
นี่
อันนี้คือลูกมันนี่นะ
มันมีลูกมีแม่เลยที
แม่เอาตัวที่มีปีกนะมันจะตัวใหญ่ มันจังแซ่บ
มันต้องใส่ขี้ผมได้มันมีแซ่บนะถ้าบ่เซอร์ขี้มันบ่แซ่บได้
เด็ดแค่ปีกออกกับทอดเลย
เว้าไป
เอ้า
ขึ้นมาแต่โห้ย
ห้วยมันโต้ใส
โห้ยก็ต่ออ่างกูคูนหมดแล้ว
บ่ที่ลุ้มที่ลุ้ม มันอยู่นี่
ขนาดการข้าวเดียวนั่นนี่ถ้าอยู่ในบ้านน่ะกว่านี้
แป๊บเดียว
ที่ไข่ได้นี่ อ๋อไป
บ่อันนี้ตัวนี้ตัวผู้ที่เขาจับนี่ ก็อัน
สีได
ใช่ปะ ตัวมีพิษแต่มันอ้วนจริง ไปแล้วอยู่เถอะ โอ้ บ่เห็นเลย
ตัดมาเลย สู้กับแมงไหมโอ้พอละมันอันนั้นน่ะ
พอดี อันนี้ก็เป็นเขียดนาของพรานหมีนะครับผมที่เขาไป ไต้มานะครับบ้านผมเรียกว่าก้านนะครับผมอันนี้เขียดนาเนาะ เขียดนาหรือเขียดอย่างไร
เขียดนาเขียดนา
มันคือเอลออนเลยมันอยากเต้นหมอลำซิ่งมาเนี่ย
โอ้โหมันตายแล้วมันตายแล้ว
<laughs> สงสัยต้องมาบรรเลงพิณให้มันแล้วนี่ มา ย่างก็สดๆนะครับวันนี้ โอ้ย แมงคือหลายเลย โอ้ เอ้า ยังบ่ตายบ่
สู้กับแมงกับปานนั้นบาดนี้เอ้า
มันบ่ไหวมันแมงเนี่ยแมงหลายโพด
ฝนตกเห็นแมงก็อ้อแล้วเนาะ
แบบนี้บ่เลย มันบ่ได้เนี่ยมันเดี๋ยวนะ
โอ้ย
แมงหลายวะ
เออจังสันละ
แมงมันหลายมัน กวนสมาธิ บ่ได้
<laughs> เออซื้อรถนั่นไหนก็ได้คือเก่ามันกระเด็ดสีกระเดวกระเดวนะ
มันสิเหยียดอยู่ เขียดนานะครับ มีจักตัวเนี่ย
หลายอยู่ได้กันซื้อวาง20 บาท โอ้ยเกิน20 บาทนะ
ย่างเขียดนา เอาคือเมื่อ มา ย่างเขียดนาสดๆร้อนๆ สิบ่เค็มเลย
โอเข้ม
คืออะไรนี่เกลือไอโอดีนบ่
เกลือไอโอดีนเกลือโลตัส โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิ้งเขียดกับ ปูนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูนี้ครับผม มาเลยไหมกล้องนะ <laughs> โอ้โหให้เรียกหากล้องนะครับพรานหมี นี่ครับ บ้านผมเรียกว่า แมงจีนายนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูสดๆนะครับนี่ ที่เราหาได้เมื่อกี้นะครับ ก็ ผมก็ได้ประมาณ20ตัวนะครับส่วนมากจะเป็นคุณเอเบกนะครับเขาหากินมานนะผมเขายังไม่มีแฟนด้วยครับผม
แมนบอกผมแมนหลี
แมน
รับสมัครด้วยครับ
นี่
ผมนี่ไม่มีแฟนนี่
อันนี้ผมก็จะเอาปีกมันออกนะครับเอาปีกออกแล้วก็จะเอาขี้ออกนะครับ ขี้ก็จะเด็ดก้นนะครับตืดแล้วก็จะเด็ดตรงคอนะครับ ชุดแล้วก็ดึงตัวนี้ออก เชฟงานเห็นไหม
อ๋อมีสองวิธี
เอา โอ้พานหมีมาถามพานรันนี่วะทีนี้ โอ้โหพานหมีน่าจะไม่เคยหานะครับน่าจะเคยซื้อเอา
มัน ไม่อันนี้เป็นการแกล้งถามอะนะ
นี่กิโลก็เหมือนกัน มันจะเสียอยู่สองที่นะครับตรงคอกับตรงก้น
อืม
เวลาเรากินมันจะไม่หัดนะครับมันจะไม่มีดินเนาะ อันนี้ก็เป็น วิธีบ้านๆนะครับตั้งแต่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับสอนทำนะครับ อันนี้ก็กินได้เลยครับผมสดๆแต่เราต้องเอาขี้มันออกก่อน
กินสดๆบ่
แม่น ไม่
สด
จับมาสดๆแล้วก็กิน สดๆไม่ต้องค้างคืน
คุณเป็นมดเหรอครับ
โอ้โหจะเสร็จง่ายหมดเลย มันเยอะเลยนี่ หาเงินได้สมัยก่อนนะพ่อแม่นะ คือหาอยู่หากินนะครับ คือใครอยากได้สวนหรือว่าที่ดินเยอะก็ไปถางเอานะครับเมื่อก่อนเป็นป่าที่รกทึบ สมัยนี้ก็ เขาถางหมดแล้ว เราก็ไปได้ไปหาเงินอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยนะตอนนี้ ส่วนผมก็ไปมาแล้วนะครับไม่ชอบก็เลยกลับบ้านไปเดียว
อย่างนี้ โอ้ย คัน
โอ้โห ฝั่งนี้เขาก็มี ปูนาย่างนะครับผม ของผมก็มีเขียด อันนี้ผมยังไม่ย่างอยู่ <laughs> กำลังหาอันที่ตั้งย่างเขียดอยู่โอ้อันนี้ปูนาสดๆเนาะ
ครับผม
โอ้โหน่าจะตำมะละกอนะพานหมี
โอ้โห
คุณน่าจะถือครกมาด้วยนะครับ
มันยังไม่มีอะไรครับผมเถียงนาผมเพิ่งเสร็จเดี๋ยวจะ
อ๋อเดี๋ยว รอบหน้าเนาะเดี๋ยวเรามา
ใช่
เยี่ยมยามพานหมีใหม่นะครับให้เขาขนอุปกรณ์เครื่องครัวออกมาก่อนวันนี้ อะไรก็ไม่มีมีแค่หลังคานะครับ ส่วนอันอื่นก็ไม่มีนะครับ
ก็เถียงนานี่จริงๆพรานหมีเขาตั้งใจที่จะทำเป็นเรือนหอครับก็
อ๋อเรือนหอ
สำหรับใครที่แอบชอบพรานหมีก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เพราะว่าพานหมีมีเมียแล้วนะครับเขาก็เลยทำ
ใช่
โอ้โห
เป็นเรือนหอเอาไว้แบบเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
ใช่
เมียคนไหนบ้างครับผม
มาให้คุณดีกว่า
ยังไม่รู้เลยว่าเมียคนไหนนี่
ผมหิวข้าวแล้วตอนนี้จะ3 ทุ่มเลย <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวอยู่ดิ กำลังมืออย่างเงี้ย เอาปูนบกไปเฮ้ยเราจะมีเย็บไซ สุกไปปิ้งหนึ่งนะครับเป็นปิ้งปูนา ของคุณในแบ็คนะครับที่หามาได้ ส่วนปิ้งเขียดของพรานหมีก็ เฮ้ยลงขี้เถ้าเลยเฮ้ยเอาไหม <laughs> ตกขี้เถ้าแล้วผม นี่ตอนนี้เรากำลัง
ควัน
ทอด แมงจีนายนะครับบ้านผมเรียกว่า แมงจีนาย ก็จะเป็นตัวสีดำๆคล้ายๆจี้โป่ง คล้ายๆจีล้อเนาะบ้านผมเรียกจีล้อนะครับ นี่ ก็จะทอดให้ก็จะคั่วให้น้ำมันแห้งก่อนเนาะ
คั่วก่อน
เดี๋ยวเราก็จะใส่ น้ำมันพืชนะครับเพื่อจะ ให้แมลงนี้มีความกรอบนะครับแล้วก็จะโรยรสดีนิดนึงนะครับนี่ วันนี้ก็หาอยู่หากิน รอบๆเถียงนาของพรานหมี
ได้ทุกอย่างนะฮะ
<laughs> หากินง่ายเกินนะครับบ้านพรานหมี เดี๋ยวรอหน้าฝนนะผมเดี๋ยวเราจะมาก้านกบนะครับ
มันเริ่มก้านได้แล้ว
โอ้ยต้องรอฝนก่อน ฝนก็ตกอยู่นะครับบ้านพรานหมีแต่ตกนิดเดียวนะครับพอดีแต่ ดินมีความชุ่มนิดนึงครับ ถ้าตกจริงๆเนี่ยถ้าก้านกบเนี่ยต้องมีน้ำในทุ่งนา มาเดี๋ยวรอกับข้าวครับผมตอนนี้ผมอยากให้พรานหมีดูเวลาหน่อยตอนนี้
3 ทุ่ม 8 นาที
ตอนนี้ 21:08 น.เนาะ โอ้โหครับ ของแต่งเลย ที่เขียดบริเวณนะ คือ ไม่ใช่ ยากมากนะครับวันนี้ นี่ครับ ตั้งแต่ค่ำเนาะ อันมดอันนี้กวนนะครับผม ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วครับกำลังจะ4 ทุ่มแล้วตอนนี้ เกินไปนะครับเมงอันนี้ มันบ่เมื่อยบ่เนาะ
มันบ่เมื่อยบิน
โอ้โหย่างเขียดนาครับผม สดๆนะครับ นี่แม่ไข่ด้วยนี่ เขียดนาแม่ไข่
นี่แม่ไข่นี่ตัวนี้
บ่ แม่ไข่หลายตัวอยู่นี่ นะครับ โอ้โห พันมีบ่มีอึ่งบ่
มีแค่เดียว
นี่ครับ เขียดนานะครับผมมีไข่เต็มท้องนะ มา
รสชาติเป็นไงฮะ
เหมือนเขียดนา
ให้บอกในหน้ามูบ่
มันนะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวของพรานหมีนะครับผม
เศษดินนี่
มีเขาเอิญมีเดียมมีเดียม
ไอ้ที่มันบินๆอยู่นี่คือแมงมันนะครับ
ไม่กล้าอยู่นะ ไม่เอาคุยกับเบลไอ้กล้าอยู่นะ
ผมไม่ได้ทอดให้มันกรอบนะเพราะว่ามันกลัวมันไหม้ครับ
แล้วมันไหม้อะไรเนี่ยเพราะมันต้องมีความ เปียกๆจังหน่อย ท่านนี้น่าจะได้อึ่งอ่างนะเมื่อคืน
ได้อยู่ ประมาณ2-3ตัวละ
โอ้โหไข่เต็มท้องนะเนี่ย เขียดนาไข่เต็มท้อง
เราต้องกินโอ้หมักแตงกันหนาวละ
เขาเรียกว่าอะไรพยาธินะ
ถ้ามันสุกแล้วกูมีดอกพญานะ
บอกว่ามันกินอยู่ในอองมันเนี่ย พยาธินะบ้านผมนะมันจะ กินไม่ได้นะครับปูเนี่ย ชาวบ้านจะไม่ค่อยกินปูนะ
แต่บ้านผม
เลยน่าจะไม่มีเนาะ
กินเมด บ่เหลือ
มา
ไม่ถ้าเป็นฤดูแล้งนะกินได้
อองปูนา
ฤดูฝนเนี่ยมัน กินเดี๋ยวพยาธิเยอะ
โห กรอบมาก โอ้ข้าวเย็นเนาะพรานหมี
แม่ผมบ่ได้
คือเป็นกองนะ บุรีน่าตัวอะไรแบบนี้
ไม่เป็นหยัง
เอาไปจากมากินอะมาไหม
เอ้าหนีอยู่ตัว
กินได้หรอติดเที่ยวยัง
แคบหมู ทอดหนังหมู
โอ้ เต่งมาซะได้เนี่ย ฝากคนหน่อย เหนียวแต่
บักแตงก็ตั้งแต่บุญใหญ่เนาะ
โอ้ 14 เมษา
14
มือไม่ใช่ไหน เจ้าสี่และ10 มือเหรอ
อยู่บ้านผมเอาไปโยนทิ้งแล้ว